สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับผมที่กำลังรับชมช่างอุดนะครับ
ผมก็หนาเลยตัวตั้งมันเพราะว่า ลงไว้ มาแล้วไปฝากจำ
ขอบคุณกำลังใจดีๆที่พี่น้องเข้ามาเยี่ยมมายามถามไทยนะครับผม
มาของของมันต่ำๆหน่อยของมันต่ำๆหน่อย
เมื่อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาหาจอบสร้างคือเก่าแล้วเนาะครับ อ๋อสวัสดีนะช่างมันยังคือลูกๆค่ำๆเธออยู่เนี่ย
ทำเบิ่งหางมันแตกบ่
ฮะฝาสูบรถอะไรเนี่ย
หางถูก คู่ปต้า
วันโวโอ้ยคู่บ่ตาใหญ่ปานนี้ก็บ่แม่นดอก
คู่ปต้าหกตัว
วันโววันโว วันโว ฟ้า ความยาวว่าเมตร เมตรยี่สิบได้บ่เนี่ย
ได้ได้ได้
ได้เนาะว่ามันยาวคักยาวเนี่ย
ไม่ดีสิบแล้วนี่
ฟ้าตัวบ้าเว้ายังมาหนาคักหนาเนี่ยแท้บัด
ของแท้นะ
ฮะ
สร้างมาจากญี่ปุ่นได้เฮ็ดปุ่นน่ะเบิ่งเห็นบ่ สร้างมาจากญี่ปุ่นได้สร้างมาจากญี่ปุ่น
บ่
เออแล้วเขาจะลงเครื่องมื้อเช้านี่
คลิปที่แล้วคือว่ามาจากปารากวัย ยังก็โกละไก่ยังปารากวัย บัดนี้มาแต่ญี่ปุ่น มันผู้เดียวกันบ่เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งมือก่อนมือสั่นบ่
มื้อนี้บ่สั่นปานใด
ฮะ
บ่สั่นปานใดแก้มาแล้ว
บ่สั่นจังไดเบิ่งพี่น้องเบิ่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 งบ่สั่นว่าซั่น โอ้ยนอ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  เข้าบ่มีดมือเนี่ย
เขาเขาเคียงก็มาจากญี่ปุ่นน้ำออโต้
น้ำออโต้
อ่า
โอ้ เหล็กร้อนหรือเหล็กแข็งไงช่าง
เหล็กแข็งเหล็กแข็ง
ฮะ
เหล็กแข็ง ถือหัวคนนี่ก็แตกกูแล้ว
โอ้ยเป็นตาย่างนี้กับใครเลยพี่น้อง เป็นตาย่าน นี่พี่น้องบรรยากาศการทำงานการทำบ่าวาล์วของ ฝาสูบวันโวนะครับ กับวันโวเนาะ ผู้หนึ่งกึ่งบ้ายังก็ไอดี
เออผู้นึงไอดีผู้นึงไอเสีย
ผู้หนึ่งไอเสีย เพื่อจักจุดนี่เพื่อจักจุดเพื่อจักจุด
อันนี้ไอเสีย
เอ้า แล้วเราบ่
แล้วแล้ว
เปเปอร์ไปเนี่ย
เดี๋ยวเปิดแล้ว
เอามันทอกันเมิดบ่บามันคือเป็นกลมเดียวกันเลยเมิด
จะซ้ำกันเบิดตัวเนาะ
ความกันเมิด
อ่าฝาจันดาด
ฟ้าสแตนดาร์ด อันยันไว้เพื่อยังเนี่ยยันไว้เพื่อยัง
มันเงามันดังมันหอน
หอนจังไดบ่แม่นหมา
โอ้ย
<laughs> อ่ะเห็นป่ะ โอ้ยแก่เราแม่นบ่เนี่ยขนาดแก่เราเมื่อก็จังดื้อๆๆจังซี่
แก่แล้ว หามแก่บ่ถึง
บ่ถึง
อ่า
เอาแล้วนี่ก็แก่ตัวตัว
ก็นั่นแล้ว
อันมือยังสั่นนี่อันบ้าว่ามันกลมน้ำบ่เนี่ย
ว่าเป็นไทยเป็ด
อ๋อ อ๋อพี่น้อง อันนี้ไอ้นี่คือไอเสีย
เออไอ้เสีย
มาจอบไอดีป่ะนะ อันนี้ไอดีว่า เอ้า อันนี้มีดมันคือเป็นเส้น
เอ้าคนละสร้างเนาะสร้างญี่ปุ่นกับสร้างไทย
อันนี้สร้างยัง
สร้างไทยยังวะ
สร้างไทยบ่แล้วเบิ่งสร้างญี่ปุ่นบ่เนี่ย
สร้างญี่ปุ่น
เอาบัดมาเบิ่งทางญี่ปุ่นบ่เนี่ย
เบิ่งสร้างตัวลมตัวตายอย่าง
ของเพิ่นน่ะเป็นเส้นเด้อเพิ่นอันขี่มันออกมาน่ะเป็นเส้นเด้อ
อันสร้างญี่ปุ่นเรามาถือความร้อนนะเฮียเราได้ออกเราอยู่แต่เมียงหนาว
เดี๋ยว ฮะ
เราอยู่แต่เมียงหนาว
เบิ่งเหียอยู่
<laughs> เรามาอยู่เมียงไทยเราฮ้อนเราฮ้อน
เหียอยู่หน้าผากดู โอ้ย มันคือบ่เป็นเส้นคือเพิ่น
ก็นี่เส้น
ฮะ
ใส่รอบเร็ว
แต่รอบเร็ว
เออ
เอาของเพิ่นก็รอบเร็วคือกันแหมพุ่นนะของเพิ่นเป็นเส้นแหม ใช่ไหม
เปิดป่าเลยอัน อัน อ่ะ
<laughs> ผู้ตายคลิปก็บ่รู้เรื่อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาคือบ่ให้มันขาดเลยคือเป็นหยังคือดันออก โอ้ เวลาน่ะเอาเหล็กสอดเข้าไป
ได้สร้างของ
คิดได้ยังไงสูตรเนี่ย คิดโดนบ่
ว่า
โอ้ยเบิ่งดูฮ้อนนะ อายทวนๆอยู่ มีดบ่เข้าละมั้งอย่าฮ้อนมาเนี่ย เข้าบ่
เขา รับไม่แล้ว
อ่ะพี่น้องนี่ก็คือบรรยากาศการกลึงบ่าวาล์วเนาะ ใส่เหล็กแข็งอย่างดี
เหล็กแข็งมาจากจีนวางเสีย
เอา
สั่งมาจากจีนสร้างสร้างญี่ปุ่น
โอ้ย โอ้สร้างญี่ปุ่นบามาจากจีน โอ้พี่น้องเว้าเล่นเว้าหัวไปพี่น้องอย่าไปซ่าสร้าง เดี๋ยวสิมาเบิ่งสร้างเพิ่นตีพี่น้องบัด อันพี่น้องก็ทักมาถามอยู่พี่น้อง ราคาในการทำบ่าวาล์วแล้วก็ทำฝานะครับราคาเท่าใดน้อช่างว่าซั่น บางครั้งผมก็บ่อยากเว้าออกอากาศนะพี่น้องเด้อเพราะว่า ในการทำฝาสูบนี่ต้องยอมรับว่าในประเทศไทยนี่มีมีหลาย หลายโรงหลายร้านหลายอู่นะครับผม ผมก็เลยบ่อยากเว้า ออกอากาศปานใดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเป็นการ อ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้องเขาเอิ้นว่า อ่า เรื่องราคาบ่อยากให้มี บ่อยากให้มีดราม่านะครับบ่อยากมีดราม่าในช่องนะเพราะว่าเดี๋ยวสิหาว่าหม้องนั้นถูกหม้องนี้แพงนะครับ เอ่อถ้าเว้าเรื่องว่าดีบ่ดีเนี่ยยังพอเว้าได้แต่ว่าเรื่องราคานี่ผมสิขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องผู้ใดอยากรู้เรื่องราคาในการซ่อมนะครับ ในการแก้ไข บ่ว่าจะเป็นทำบ่าวาล์วทำหยังก็ อ่าคอมเมนต์มาหรือว่าหลังไมค์มาก็ได้นะครับก็สิตอบตอบได้ก็ตอบตอบบ่ได้บางครั้งก็ คือว่าล่ะเนาะครับเนาะ ฝาสูบมันก็ขึ้นอยู่กับ รถเด้อครับเด้อขึ้นอยู่กับ อ่ายี่ห้อรถนำเด้อครับ ราคาก็ได้ คือจั่งอั่น อยู่ข้างหน้าพี่น้องเห็นนี่ก็ Volvo นะครับ รถราคา หลายหลายสิบแสนนะครับ หลายล้านก็ว่าได้เนาะ ราคามันก็สิ การทำมันก็สิ อ่าต้องบวกนะครับ บวกค่า ค่ากันพลาดกันเสียหายกันนั่นกันนี่นะครับ เพราะว่ามันการทำงานซ่อมออกไปมันต้องมีรับประกันนะครับ รับประกันพร้อม อ่าการใช้งาน อ่าจักมือจักมือก็ว่ากันไปนะครับผม นี่แหละครับ มันก็เลยราคามันก็เลยบ่แน่นอนนะครับบ่ตายตัวนะครับ ฉะนั้นแล้ว นะครับ เพื่อนช่างเด้อเพื่อนสมาชิกที่เบิ่งนะครับ มีรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ อยากซ่อมราคาเท่าไหร่ก็ ช่างอุดก็ให้คำปรึกษาได้เนาะครับเนาะ ให้คำปรึกษาได้ส่วนการตัดสินใจสิขึ้นอยู่กับ อ่า เอฟ ซี แฟนคลับที่จะตัดสินใจซ่อมหม้องใดเนาะครับผม เฮ้ยมาโดนแท้ละนายช่าง
ว่ายมันไหล
เว้าโดนแล้วเด้เนี่ย คลิปสิยาวอะนะก็สิว่า memory ก็สิเต็มอะนะ